ให้เราใหม่ เกิบเมื่อวานนี้
สบายดีบ่
โดยสบายดีเนาะโดยสบายดีน้องไอเดียเฒ่า
ฮั่น เอาอีกละ
เอาล่ะข้าวต้มขนมเนี้ย
แมน
เลยเนาะ
นี่ นี่เป็นซอซีที่ตามสัญญาไว้เนาะ ได้เอามาให้น้องเพิ่นแล้วบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ล่ะมื้อนี้
เนาะเนาะ
เอากินไหมไอ้นี่ล่ะ
เอ้าเจ้าไม้ไม่ได้ใช้บ่สีจันทร์คืองามแท้
งามบ่
ซื้อใหม่บ่
อ่าไม่นี่ก็ไม่น้ำบ่บอย
โอ้
บ่เฒ่า ยังยังอยู่อยู่
<laughs> โอ้หิวข้าวหิวน้ำก็ว่าอึดข้าวอึดน้ำเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
โดย
โอ้
บ่มี กัน
จะมาอยู่นี่แต่หึงแล้วบ่หรือว่า
บ่บ่นะบ่ได้ฮักบ่ได้เนาะเบาเลยประมาณเดือนเดือนปลายนี่แหละ
โอ้ประมาณเดือนปลายแต่ก่อนอยู่ไสล่ะพ่อเฒ่า
เออ อยู่พู้นอยู่ทางนั้น
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุภสุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่าวโอ Channel เนาะมื้อนี้ก็บ่าวโอ Channel เข้ามาหาน้อง ไอเดียแหละที่เพิ่น แม่หนีป้ากับพ่อหนีป้าอะไรพี่น้องเอ้ย ที่ว่า เมื่อวานนี้เนาะก็ได้แนะนำอ้ายเตียงเราเข้ามาช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวโอลิมาถ่ายกับ อันนั้นเนาะ เป็นซ่องบ่ใหญ่ทำเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นมาซอยกันว่าซั่นซะให้เพิ่นมาซอยกันเพราะว่าเพิ่นก็ผ่านแถวนี้บ่อยแล้วก็บอกเพิ่นซอยกันต่างคนต่างซอยก็ให้น้องอยากให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นพี่น้องอยากให้น้องได้มีการศึกษา แล้วก็อยากให้มีผู้ซอยน้องผู้เบิ่งเห็นน้องผู้เพิ่น เป็นตาแพงว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง แล้วอ้ายเพิ่นก็ได้เข้ามาสัมภาษณ์กับมื้อนี้กับเบ้าโอลิก็ได้ซื้อปลาทูมาให้น้องเพิ่นแล้วตาม อ่าสบายดีพ่อเฒ่าสบายดีโอ้บ่พอซ้ำเนาะบ่พอน้องเพิ่นไปไสน่ะ
อ่าสบายดีลูก บ่พอซ้ำ ไปเล่นเพิ่นไปเล่น
โอ้เมื่อวานนี่แหละถามเพิ่นว่าอยากกินข้าวกับหยังว่าอยากกินข้าวปลาทูดิ ก็เลยผ่านมาก็เลยซื้อมาฝากมานี่
เพิ่นไปเล่น
แม่นผ่านมาพอดี
เอิ้นหาบ่เห็นเนี่ย
ว่าซั่นซะ เลยซื้อมาฝากนี่นะซื้อในห้างเวียดนี่เพิ่นขาย
เออ
เพิ่นปิ้งขายทอดขาย กินสิเบิดอยู่บ่ปลาทูสี่โตนี่นะฮะ
อ่า
เอาไว้น้องเพิ่นเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดีลูกสบายดี
ไปสู่น้องเพิ่นกิน
อ่าไว้น้อง
คือสิแซ่บอยู่ดอก
สิแซ่บอยู่ดอกป่านี่
แซ่บตาม แซ่บบางคนอยากแหละถ้าบ่อยากก็บ่แซ่บเนาะ
<laughs> แซ่บเลย เพิ่นจมน้ำลังนะเพิ่นว่า
อืม นะ
เบาลิชื่อเกิบนี่ปู้คนหล่อ คนหล่อเบาลินี่ชื่อเกิบแล้วก็ คนก็งามชื่อเกิบก็ชื่อก็งาม
อืมเพิ่นดีใจได้เกิบมัน
เพิ่น เพิ่นดีใจแล้วเพิ่นย่องน้ำลังได้บัดนี้
โอ้ได้เกิบเหลืองนะบ่
แม่น
แม่นข่อยซื้อพอดีเลยเนาะ
พอดีเลยพอดีเลย
พอดีเลยนะ เพราะว่าซื้อมาสองคู่เมื่อก่อนนะบ่พอดีแล้วล่ะปันน้องเพิ่นนะคู่นึง
แม่นแม่น
แล้วข่อยเอาเมื่อคู่นึงเอาเมื่อก็ให้หลานข่อยข่อยก็ได้แล้ว
และหลังจากเมื่อวานเนี่ยเพิ่นว่าเบาลิคนงามชื่อเกิบก็งามเนาะพ่อเพิ่นว่า
โอ้
โอ้คือว่าย่องไก่
อืมคือคือมันย่องกันคักแท้ว่าสิเนาะ
เออ บ่าวลิดิโอ้
โอ
เพิ่นน่ะลูกจักคนพอบ่จักแล้วพอว่า
้ ลูกผู้เดียวได้ลูกผู้หนึ่งลูกชายลูก
เอ อ
อุ้ยปีเดียวนึงดอกลูกข่อยนะ
เมียเพิ่นก็งามเพิ่นก็งามชื่อเกิบให้ก็งามเพิ่นว่า
อื มจักย่องคือกันเนาะ
<laughs> ยองโอ้ยองได้
อืมเพิ่นไปเรียนหรือบ่บัดนี้
เนี่ย ไปมื้อนี้
ไปสอบเนาะ
ไปชอบ
แม่นบ่
โดย
โอ้โดยโดยโดย
อืม เพิ่นก็ได้ชอได้หยังเพิ่นก็ภูมิใจดีใจแหละไปเรียนเต้น้ดงๆเออ
โอ พื้นบ่น่ะ
เต้นดงๆแล้วไป
พื้นแล้วเนาะ
พื้นแล้วมีเครื่องเต็มอันนั้นเด้ธงอันนั้นธงผายเพิ่น ที่แต้มหยังกับเพิ่นก็แต้มได้เด้บัดนี้เพิ่นมีแหละ
อืม แม่นบ่
เออแต่เก่าเพิ่นบ่มีแล้วเพิ่นก็บ่ได้แต้มนะ หมู่แต้มหยังก็เบิ่งหมู่
แม่น ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่เพิ่น
ดีใจแล้วเพิ่นก็ดีใจ
โอ้น้องน้องเราเป็นคนซื่อๆแล้วก็เป็นคนเว้าเป็น
เออ แม่น
คิดหลังแล้วก็เว้าแนวนั้นเนาะ
แม่นแม่น
ก็อีโตนเราอยู่
แม่น
แม่เพิ่นก็ ไปนำผู้บ่าวผัวใหม่ละ
ไปเอาผัวใหม่แล้วลูก
<laughs> เอาก็อย่าเพิ่นเนาะบ่
หากแต่ว่าเพิ่นเพิ่นหันเป็นลูกลูกชอดได้ครึ่งลูกครึ่งได้
ลูกครึ่งไสไทยบ่
เอ้าพอพอไทยเด้
อ๋อไผ
แม่แม่แม่ของพ่อเป็นคนไทย บ่ได้บ่ได้พ่อของของพ่อเป็นคนลาว
เออ
เป็นลูกครึ่งนะบ่เห็นเว้ากับบ่าวอันเตียงบ้านนี่เว้า
เออ
มันเว้าออกอีสานมันเว้าอัน เอ้า เพิ่นว่านางไอเดียคือเว้าอัน เว้าเว้าเว้าภาษาไทย
โอ้น้องอัน น้องอันไอเดียนี่ที่แท้แล้วเป็นลูกครึ่งบ่
ลูกครึ่งได้
พ่อพ่อเป็นไทยบ่
พอเป็นไทยได้
แม่น่ะเป็นลาว
บ่แม่แม่ไทยพ่อลาว
โอ้แม่ล่ะเป็นไทยบ่
แม่ย่าเป็นไทย
โอ้มีเชื้อสายไทยว่าซั่นซะ
มีเชื้อชายไทยได้ก็เบิ่งเบิ่งไอเดียก็เบิ่งแหละเบิ่งบัดอย่างมาหยัง
แม่เราเป็น
หน้าตาจึงเจ้าก็เบิ่ง
เป็นคนจิ้มลิ้มธรรมดาเนาะคน
เออ
งามอยู่
อืม
เรานะ เอาก็ดีแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย
อืม โดย
ไอ้เตียงเรามาสัมภาษณ์แล้วก็น่าสิคัน มีผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพิ่นก็อาจสิช่วยเหลือมาเนาะเพิ่นก็
อ่าโดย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 ดีใจ
ดีใจนำน้องเพิ่น
ดีใจภูมิใจนำลูกนำหลาน
แม่นช่วยเหลือกัน
ผู้มาช่วยเหลือ ก็
โดยโดย
คืออันแม่อันนี้ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่ว่าดูแล
แม่ น เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ
หมดทุกผู้ทุกคนแต่ว่าประเทศใดก็ยา
ที่เพิ่นเอ็นดู
อันประเทศพื้นบ้านหรือประเทศอันไทยประเทศนอกก็สาธุขออยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน
แม่นบ่ โอ้อ้าวโอเค
ขอให้จบให้มีแต่ความจบความงามเนาะ
เอา สารคันสารภาคปลาทูกับฮอนดอกไว้ให้น้องเพิ่นเด้อพ่อเฒ่าเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิเข้ามาใหม่ดอก
โดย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 อ่าโดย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 
มื้อนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนบัดนี้
อ่าโดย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 อ่าโชคดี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 
บ่พ่อน้องเพิ่นโอเคโอเคโอเค เออ โอ้ตอนนี้ก็มาเฮือนเอื้อยรอบัดนี้ โอ้ลืมกดเล่นเด้อสบายดีไหมเนี่ยล่ะ
สบายดี
เออสบายดี มาติดไหมเว้าเป็นอยู่บ่เจ้านี่ ฮะ เว้าเป็นบ่ ไปสอบอยู่บ่มื้อนี้ ฮะบ่ได้ไป
โดย
คือบ่ไป
ไปชอบไม่ใช่
ไปเซ็งอันนี้
ครูเพิ่นชั้นในเสียง
แม่นบ่เพิ่นให้ค้นคว้าบ่ล่ะไปไปเบิ่งสวนหมักโมเจ้าแม่นบ่สวนหมักโมพ่อเจ้าไปไสนี่
อยู่ในสวน
อืมเราไปเสียหญ้าบ่
โดย
โดยโดยโดยดีแล้วดีแล้วกินข้าวแล้วบ่มันนี่นาง
ยัง
อืมยังบ่ได้กินดอกข้าวแลงเนาะ
โดย
มาอีหยังคือหลายแท้บาดนี่ป่งเต็มทีบเลยเนาะเออโอ้ผู้น้อยๆนี่มาเสียหญ้าหรือมาเหยียบยอดหมักแตงแล้วนี่
สบายดีบ่
เอ้ยสบายดีแหละ
เก็บมักแตง
เบิ่งอีหล่าไม้นะเจ้าคือบ่ปากข่อยเอาไม้ให้แล้ว <laughs> เออเดี๋ยวสบายดีสบายดีอุ้ยพากันมาเบิดครอบครัวเลยบ่นี่ฮะขออนุญาตนะอืมหมักแตงเป็นแล้วบ่นี่เริ่มเป็นแล้วบ่
โดย มันห่วงแน่เลย
ห่วง
แม่นเป็นยังน้อย
เอามันเป็นเทื่อนึงแล้วบ่นี่
โดยเป็นแหละ
โอ้
น้อยๆนั่นแล้วหันลำอยู่หันน้อยๆก็บ่ให้ยัง
โอ้ปูน้อยๆนะบ่กินเป็นแล้วบ่นั่นน่ะ
<laughs> โดย
โอ้โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอดีว่าอันเพื่อนน้องไอเดียกับติดกับเพื่อนเอื้อยล่อเลยก็เลยแวะมาเล่นน้ำลานลานใหญ่เป็นสาวไปแล้ว
โทษนะแม่ลูก
ตั้งแต่ผู้นี้ยังไม่ได้อยู่ในท้องเอาล่ะเบิ้งเบิ้งเอาคนมาอยู่น้ำนี่เบิ้ง
อยู่กับพี่
สิให้แล้ว
<laughs>
<laughs> จักหน่อยสิว่าเกาะหลานนี่พักบัวละผ้าละบัวใหญ่เนาะโอ้อืม
ยังอยู่ได้เบี้ยมัน
ฮะ
เบี้ยมันกำลังป่งขึ้น
มันบ่
ลายเติบได้เอามาปลูก
ได้บ่ค่อยสิเอามาปลูกนี่เมื่อให้แม่ปลูกบ่แม่นดอกค่อยปลูกนะปลูกบ่ยังค่อยน่ะโอ้ต
ได้ <laughs> มันบ่มีเวลาได้เสียมันมันโลหกขึ้นหลาย
หญ้านี่บ่แม่นหญ้านี่บ่ที่ว่าเขาเอาไปซุปกินน่ะ
แม่น
ฮะ
อันนี่นี่นี่หญ้าแบบนี้นี่
แม่นเนาะ
หญ้าแบบนี้หญ้า
ค่อยเห็นเขาขายอยู่เวียงจันทน์นะค่อยไปเวียงจันทน์มึงแล้วนี่เขาใช้ถุงยางขายเขาค่อยว่าเขาขายไปให้กระต่ายที่
เออ <laughs>
<laughs> พอถามว่าเอาไปยังว่าเอาไปชุบกินบ่เคยกินแล้วแบบนี้โอ้ต
เออ ก็เห็นแต่เพิ่นชุบมันยังบ่เคยชุบจักเทื่อนี่ก็
บ่เคยบ่เจ้าก็ได้
ยังบ่เคย
เออน้องๆนี่เพิ่นก็ช่วยอยู่เนาะหมังหุ่งอ้าหมังหุ่งคือหลายแท้นี่ หมักหุ่งก็หลายบาทนี่
กำลังเฮิมได้บ่ลีเอ้ย
ฮะ
เอาเมื่อตำเด้อ
ไว้ ไว้
กำลังเฮิม
บ่ บ่ไว้กินสุกบ่
โอ้ยมันหลายเติบแล้วชุกกับบ่ไหวดอก
<laughs> นี่เด้พี่น้องหมักหุ่งเพิ่น
มันเป็นหลายแล้วมันเป็นรุ่นเดียว
อืมเบิ่ง ลูกหลานก็ได้ ยาบยาบอยู่ ซอยกันดีดิ
ซอยแล้วซอยแม่ตลอดแล้วคำลูกบ่ซอยแห้งแล้วบ่กุ้มอยู่กุ้มกิน
แม่นเนาะ
มาตรงเฮียแล้วก็ละเพิ่นแล่น
ช่วยเหลือเพิ่นช่วยเหลือกัน
ไปเอาพืชมาแล้วเทื่อนึงแล่นเข้ามาเสียหญ้าซอยแม่
ไปแบกเอาบ่พื้น
แม่นไปแบกเอา
เออ เออเออเออ มัน บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่นี่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยเนาะ เออเอาอันนี้บ่เอาหญ้านี่บ่เห็ดฝุ่น
แม่
นี่เด้ไอเดียเราก็ดีอยู่เด้นี่ อ๋อมันก็เน่าลงนี่เลยมันเป็นปุ๋ยธรรมชาติไปเลยเนาะ อันเครือหมากฟักอันนี้ก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่บ่ อ๋อไอเดียดีไอเดียดีท่านผู้ชมน่า น่าเอาแบบอย่างอยู่ เบิดแล้วบ่ฟักมื้อนี้ พักมา เก็บไหมเนี่ย
เก็บเลยลูก
เก็บพักไอ้อ้ายเลย โอ้เดี๋ยวสิให้น้องๆหลานๆเก็บผักให้ก่อน เบิ่งสิสัมภาษณ์คนน้อยแฮงนี่เบิ่ง ไปบ่เมื่ออยู่น้ำน้องบ่ ไปบ่อยู่น้ำน้องชายบ่ ป๊บบาดนี่หั่นแล่น โอ้จะไปขี่แล้วนั่นเราจะพาเจ้าล้มบ่ สุดยอด อืม นางนางหน้าเจ้าน่ะ
เมีย
เนี่ย
โดย
โอ้ยันคนลืมเด้ยัน เอฟ ซี ลืมแล้วโดนล่ะ น้องเนี่ยจักปีแล้วเจ้าน่ะนะ
สิบสาม
สิบสามแล้วเป็นสาวแล้ว
โดย
เป็นสาวยังบ่เป็นสาวอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ไปน้ำมูเนาะนะ เพิ่งเพียรห้องใดแล้วเจ้าน่ะนะ
ปสาม
ปสาม
โดยเขานอนเข้าแล้วเขานอนออก
โอ้ โอ้แบบว่าเจ้าอัน นานเข่าเนาะเจ้าใหญ่แล้วเจ้าจังเข่าเนาะ เห็นบ่
โดย
แบบว่าเขาเข้าออกบ่
ข้าเฮ็ดเวียกนำแม่นี่แหละแต่บ่ได้ไป
ค้าเฮ็ดเวียก
โดย
โอ้ก็ดีอยู่เด้เฮ็ดเวียกก็ใครกว่าบ่เฮ็ดเวียกตัว คัน ว่า อยู่ซื่อๆเนี่ยมันบ่คักเลยคน ผักขาวทอง
บ่มีข้าวมาเลยไปหาช่วยแม่บัดนี้
แม่นบ่
โดย
คันเฮาไปในโรงเรียนเพิ่นบ่มีเข้ามาว่าติ
โดย
<laughs> โอ้ ดีแล้ว ช่วยกันมื้อนี้เด้ได้ไปโรงเรียนอยู่บ่
ได้ไป
บ่ได้ไป
ได้ไป
เพิ่นเซ็งเลยล่ะ
มื้ออื่นก็เสร็จเลย
มื้ออื่น
โดย
เซ็งเซ็งขึ้นห้องบ่
โดย
โอ้ดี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 อื่นเซ็งขึ้นห้องมีบัวละพาวะนาง
นี่น่ะ
ไปไปไปเด็ดเอาบัวละพาให้ไอ้พอแล้วอ่อนข้าวทองนี่นะกินยังมาหมดอยู่จนเหลืองมั้ล่ะกิน <laughs> กินบนเบิดเหลืองก้อนแล้ว
กินได้ก็ดีได้เบาลีเพิ่นว่าบ่เจ็บหัวมัวเก้าอ่ะ
เห็นปะ
เป็นนักยงมักยา
ค่อยคักค่อยแซบได้พาข้าวทองเรื่องแซบนี่กินได้กับลาบงัวกับแซบกับตำบังหุ่งก็ได้กินนี่เออผักบัวละพาแหละอร่อยอย่างยิ่งกินกับตำบังหุ่งก็แซบเห็นปะ
เด็ดคนเดียว
<laughs> โอ้กินข้าวกับปลากระป๋องบ่มานี่เห็นปองปลากระป๋องอยู่โอ้เมื่อวานนี่เห็นไอ้เตียงเราเอามาฝากบักหลายๆนึงซับจะกินแต่เจ้านะต้มยำกินแซ่บใส่หัวเชียงไข่พร้อมเออพอแล้วบ่เบิดอ่ะนี่นี่ต้นนางงามไปไปไปเอาต้นนะเบาหลีสิอุดหนุนได้นี่นะบ่แม่นได้เบาหลีเสียวซื่อๆนะพี่น้องเขาต้องอุดหนุนน้องๆเพิ่นเวลาโอ้เจียหญ้าแล้วก็เดี๋ยวอย่าไปถากตีนเจ้าของเด้อคนน้อยๆนะพี่น้องคนน้อยๆนั่นแหละโอ้คักคักคักงามอลีอันถั่วจิงไข่เจ้านี่แต่ว่าเจ้าบ่ปลูกมันหอบสวนเลย <laughs> เปลืองน้ำเนาะอืมอ้าวพอแล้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 วมาเอาค่าพักแล้วบาทนี่เด้อเบิ้งเอาค่าพักให้น้องเขาด้วยกันไปให้น้องเพิ่นโรงเรียนเลยเด้พี่น้องเอาให้น้องเพิ่นจักคนวะหาคนวะหาคนวะ <laughs> มามามาที่เอาให้ผู้ละเช้าพันนี่นะเร็วเร็วพอแล้วพอแล้วล่ะเอาเมื่อมันจะเหลืองทิ่มได้นะกันเอาลายลายก็ได้ <laughs> มาในแม่มันยืนเทียงกันก่อนถ่ายรูปมานี่มาแล้วอีหลาน้อยนะเดี๋ยวให้เปิ้นมายืนเทียงกันก่อนพี่น้องเอ้ยเสีย เสียเงินค่าพักให้เพิ่นนี่นะ
บ่ไปบ่ไปบ่ไป
ไปมาติเบิ่งอีละเจ้าเราไปมอดไม้อะ <laughs> เบิ่งอาจติดแต่ว่าไอ้บ่ได้มอดขออนุญาตย่านวะน่ะอ้าวจ้ะมามามาเอามื้อนี้ไอ้เอาเงินให้ค่าพักเด้อไว้ไปซื้อกินโรงเรียนเด้อ
โดย
ไผจะเป็นผู้รับนี่นะไปปั่นกันได้ดิเอาให้เอื้อยซะให้เอื้อยเอื้อยให้เด้อ
ขอบใจเด้อเบาหลีให้เจ้าอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อสาธุ
โดย โดยโดยโดยขอให้พรนี่กลับคืนสู่เจ้ากับน้องๆผมเด้อ
สาธุ
โดยขอบใจขอบใจผู้น้อยๆนะเด้อืมเบิ่งได้ยินเสียงตู้ละเต้นเลยมาตีอ่ะนางมาไหมอ่ะนะไอ้ที่ลงไม้แล้วนี่โอ้
ว่าจะได้ยินเสียงตู้เอาแล้วได้
อ่ะนี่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 เอาค่าจ้างเจ้านี่เอาค่าจ้างนี่นะ
เอามาลูกทุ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 
เอารับตารับตา
ทุ รับตาแล้วเพิ่นบ่เห็นลูกเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่เห็นลูกเพิ่นบ่เห็นทุ
ละเบ้ารับตา ซื้อขนมไป
ทุถ้าจะว่ามานี่ยุบเอาลูกยุบเอามานี่
เอ
เอ้
อ
ว่าเพิ่นรับตาเพิ่นบ่เห็นเด้
คนขี้ดื้อได้นี่เอากลับกันเด้อเอ้ยบัดนี้กลับกันเด้อ
สบายดี
ลุงมาสบายดีสบายดีกลับก่อนขอบใจขอบใจช่วยกันช่วยกันอ่ะโอเคท่านผู้ชมเบาลีก็ซื้อปลาทูมาฝากน้องไอเดียแน่แล้วก็ซื้ออันซื้ออุ้ยบ่ได้ซื้อมาซื้อผักนะมาซื้อผักนำน้องๆอุดหนุนน้องๆเพิ่นนี่เด็กผักพี่น้องผักถงอย่างหนึงเนาะก็ซื้อแน่ต่างซื้อต่างคอแล้วพี่น้องเถื่อซื้อเถื่อบ่บางเถื่อก็บ่ได้ซื้อก็ซื้อขนมซื้อหยังมาฝากน้องเพิ่นจะได้ก็คลิปนี้ก็เบาลีต้องขอตัวลาไปก่อนพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์เป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องสบายดีเด้อท่านผู้ชมสบายดี